ไปไปทำอะไรอะคะ
ผมเป็นตำรวจครับ
อ๋อ อยู่ที่ไหนเหรอคะ
ชลบุรีครับ
อ้าวนึกว่าอยู่ในใจเรา
อาจุมมา
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะมาทดสอบความหึงหวงของแฟนทัชชี่นะเป็นคนที่แบบตั้งแต่ที่มันมาจีบเขานะคะมันขี้หวงมาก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 จนเขาแบบอึ้งไปเลยอะทุกคนสมัยที่แบบกำลังเรียนอยู่อะช่วงที่มันกำลังแบบหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม ทัชชี่นะคะมันไม่ยอมให้เขาอะคุยกับเพื่อนผู้ชายเลยมันห่วงเขามากเลยอะทุกคนจนเขาแบบว่าทำตัวไม่ถูกอะนะคะแต่เมื่อนานวันนานวันนะคะเขาก็เริ่มจะคุยได้ขึ้นเรื่อยๆค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนทัชชี่อะช่วงนี้มันไม่ค่อยสนใจเขาด้วย มันเล่นแต่เกมเว้ยติดเกมตื่นเช้ามาเล่นเกมกลางวันเล่นเกมทำงานเสร็จเย็นเล่นเกมก่อนนอนเล่นเกมชีวิตมีแต่เกมแล้วเขาอะ วันนี้นะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมาเรียกร้องความสนใจสักหน่อยค่ะมันจะได้รู้บ้าง ว่าอยากไม่สนใจเขาดีนะต้องเจออย่างนี้แหละไปหาทัชชี่กันค่ะ ทัชชี่ ทัชชี่ เอาไม่อยู่หรอไปไหนอีกแล้วอ่ะทุกคนแล้วดูสภาพบ้านนะคะคือรกมากเลยอ่ะนางไม่ทำอะไรเลยเว้ยเล่นแต่เกมของจริงอ่ะอืมดูนี่ อย่างรกอ่ะเฮ้ยไม่อยู่จริงว่ะปกติมันจะนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะนอนอยู่ตรงนี้ อุ้ย กล้องไม่ชัด นี่ปกติไปแล้วปกตินะคะมันก็จะนอนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ก็ตรงเนี้ยแต่วันนี้ไม่มีเลยไปไหนวะ พัด พัด อือหือกินข้าวทิ้งไว้ไม่ยอมเก็บหายไปไหนไม่รู้ พัด ไม่อยู่จริงด้วยทุกคนในเมื่อทัชชี่ไม่อยู่อย่างนี้นะคะทางก็สะดวก สะดวกไหมพนักงานเซเว่น พนักงานเซเว่นงานเฮ้ย ช่วงนี้มีแอปอะไรคุยกับหนุ่มได้บ้างนะนานแล้วอ่ะที่เขาไม่ได้คุยกับหนุ่ม ไม่พูดแล้วดูชั่วๆทุกคนไม่ใช่เว้ยหมายถึงว่าคุยกับเพื่อนผู้ชายเห็นแอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบบางทีเราก็เขินเนาะเขารู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากได้แอปที่มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนขี้อายอย่างเขาอะขี้อายแล้วใช่ไหม เฮ้ย หาก่อน เฮ้ย นี่นี่นี่เห็นคนแชร์เยอะมากเลย แอปนี้ Lifmatch แอปหาเพื่อนระบบสุ่มแบบไร้ตัวตน เฮ้ย ตอบโจทย์มาก ต่างคนจะไม่รู้โปรไฟล์กันเลยไม่เห็นหน้าตาของกันและกัน ทุกคนแอปนี้นะคะมีฟังก์ชันเจ๋งๆ คือสุ่มแชทนะคะสามนาที สุ่มโทรเจ็ดนาที ถ้าไม่ถูกใจเวลาคุยกันนะคะ ก็ตัดทิ้งค่ะ แต่ถ้าเราถูกใจนะคะ ก็กดหัวใจให้กันก็จะสามารถ add เพื่อนทำความรู้จักกันได้ค่ะ และเราก็จะสามารถดูโปรไฟล์ดูรูปกันได้ เหมาะกับคนขี้อายอย่างเราสุดๆเลยอะแต่ก่อนอื่นนะคะ จะไปแกล้งทัชชี่ทั้งทีมันต้องซ้อมก่อนค่ะ ด้วยความที่เขานะคะ ไม่มี skill คุยกับหนุ่มเตาะหนุ่มเลยสักนิดเลย คือศูนย์เลยนะคะสำหรับเขาต้องมาลองกันแล้วว่ามันจะ feeling เป็นประมาณไหนนะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราก็จะต้องมีชื่อปลอม <laughs> เพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะคะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่อสองพยางค์ที่มันดูปุ๊กปิ๊กกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกทีมงาน ชื่ออะไรดี
เชอรี่ไหมคะพี่
ก็ได้นะ เชอรี่ เชอรี่ค่ะ โสดค่ะคุยได้นะคะ
แค่ตั้งชื่ออะพี่
โอเคได้ชื่อเขินแล้วอะทุกคนเขาจะสุ่มโทรนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้คุยกับหนุ่มคนไหนบ้าง ตื่นเต้นอะ อุ้ยอ้าวยังไม่ได้คุยเลยแล้วเมื่อกี้เหมือนเสียงผู้หญิงเลยอะ
เสียงผู้หญิง
จะคุยแต่ผู้ชายอะไม่คุยกับผู้หญิงอะเลือกเพศยังไงอะ
พี่อัดอั้นมาจากไหน
อ๋อ
อัดอั้นมาจากไหน
เลือกเพศได้นะคะแล้วก็เลือกอายุได้ด้วยเขาจะเลือกถึงอายุ ยี่สิบแปดละกันเป็นผู้ชายเท่านั้น ไปเลยค่ะ จึ๊กตอนนี้นะคะกำลังแมทชิ่งอยู่ มุกแรกที่รักที่รักใช่ อืมอืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาเสียงไหนดีอ่ะเสียงหนึ่งก่อนดีไหมสวัสดีค่ะ ดูเหวี่ยงอ่ะ ทำไมดีหรือต้องแบ๊วๆหน่อยสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เชอรี่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วนี้
อายุยี่สิบนี่
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย เป็นผู้หญิง
ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่พี่ทำไมต้องทำสิ่งนี้ครับ
พอดีว่าเป็นคนแบ๊วอะค่ะ
พี่ผมด้านวะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเหรอคะ
พี่สอนอครับ
สอนอไปไปทำอะไรอะคะ
ผมเป็นตำรวจครับ
อ๋อ
แต่มันไม่เยอะ
จะมาจับเราไหมอะคะโทษฐานขโมยหัวใจ
จับพวกเป็นสลิ่ม นี่นี่ไม่ทราบโทรมาสั่งอะไรครับ
สั่งความรักค่ะ
อ๋อ เอาความรักแบบไหนครับ
อยากได้ความรักแบบดีๆอะค่ะดีๆค่ะไม่ซาดิสค่ะ
ซาดิสอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
งั้นผมคงมีให้ไม่ได้หรอกครับ
อุ๊ยเป็นตำรวจซาดิสเหรอ
เอา พี่หลับเหรอครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนเหรอคะ
ชลบุรีครับ
อ้าวนึกว่าอยู่ในใจเรา
ได้ได้ได้
มาเล่นอย่างนี้แฟนไม่ว่าเหรอคะ
ไม่มีแฟนครับ
อ้าวมีแล้วนี่เราไง เนี่ยเนี่ยอ้าวปิดไปเลย
จบเลย
เจอเลยทุกคนคราวนี้เรามาเล่นเป็นแบบว่าเป็นเด็กบ้างดีกว่าทุกคนเป็นเด็กมุ้งมิ้งกระปุกกระปิกอะเดี๋ยวขอลองทำเสียงเด็กก่อนทำไม่ค่อยเป็นด้วยทุกคนเสียงเด็กอะมันดูแบ๊วไปทำไม่เป็น
ไหนไหนลองทำให้หนูดูหน่อย
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอสวัสดีชื่ออะไรเหรออย่างนี้ได้ปะ
เออได้ได้
ได้ได้ไออายุเท่าไหร่หรอ ทุกคนจะเข่ากันนี้เหมือนมะเหมือนมะ
เหมือน
โอเคอ๋อนะมันต้องยังไงมันต้องยอยักษ์เยอะๆใช่ เยา
ยัง
เยาไม่อยู่อย่างเงี้ยเหรอเยา เยาอายุสิบขวบ
พี่ เห็นอนุบาลสาว
อายุ อายุ จัง สวัสดี คนเราคิวก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนแอปนี้คนเล่นเยอะมากฮัลโหล เรา ชื่อ เจอรี่
สวัสดีครับ
งั้นงั้นงั้นใครเหรอคะ
เนี่ยเจอเจอเกียร์แล้วว่า ใครใครอะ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 ไหนไหนอีกคอคอคอดัง
สวัสดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ดัง ชื่ออะไรอ่ะตัวเอง
เราชื่อแจมอย่าบอกพี่เรานะเราแอบเอาโทรศัพท์พี่มาเล่น
อันนี้ขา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 ใครสาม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  ทำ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 ไมต้องต้องต้องติดติดอ่างกันด้วยอ่ะ
เราไม่รู้เราพูดปกตินะ
เหนื่อยเหนื่อยไหมไหมไหม
เราเราชื่อ
ยังยังอีก
ชื่อ
ยังอีก
เราชื่อแจม
ยังไม่เลิกอีกพูดดีๆดิ ชื่อแยมเหรอ
ใช่
เราชื่อขวด
ชื่อแปลกจัง
ไม่แปลกหรอกขวดใส่แยม
อะไรไม่รู้อ่ะ
เปิดประตู
เอ้า ใจเย็นหนูจะมาไปหาผู้ไม่ได้
ติด
พี่เจ้า
เชื้อไว้ทิ้งแถว
อ้าวอันนี้เหมือนโดนด่า เดี๋ยวอันนี้เหมือนโดนด่าเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ ทีมงานอยากให้เขาเนี่ยเป็นเสียง
สาวแซ่บ
สาวแซ่บของซึ่งมันไม่ใช่จริตของเขาเลยนะคะ ทุกคนเขาซ้อมกับทีมงานบอกว่าห่อปากเวลาพูด สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แซ่บปะ
ยัง ขอแซ่บกว่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีแฟนยังอะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไอ้เหรอ โอ๊ยยากอ่ะ ได้เลย โอ๊ยมันอ๋อได้แล้ว ฮัลโหล ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเก่งครับ
เก่งสมชื่อป่ะนะ
กองเสียงเป็นอะไรครับ
ฮัลโหล อ้าวตอบไปแล้วเมื่อกี้รอดปะ ไม่ได้เหรอ มันดูไม่เซ็กซี่เหรอเมื่อกี้เซ็กซี่ไหมน่ากลัวน่ากลัว อะไรวะอุตส่าห์จะเซ็กซี่ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
เออ
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
อันนี้เลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อะไรอะปิดหนีเสียงเขาทำไมอะเรามาลองแบบอีกสักอันไหมสาวต่างชาติพูดไม่ค่อยชัดญี่ปุ่นเกาหลี 안녕하세요 สวัสดีค่ะเฮ้ยไม่ได้ไปเด็กแล้ว
สวัสดีค่ะแบบว่าคือแบบไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถนัดพูดภาษาไทยเลยอะค่ะอย่างเงี้ย ยาก
สวัสดีค่ะ
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ นั่นใครเหรอคะ
ชาลีค่ะ
เชอรี่อายุเท่าไหร่หรอ
ชาลีอายุสิบเก้า
เราอายุเก้า
แล้วเชอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อเชอรี่
ชื่อน่ารักจังเลย
ขอบคุณ ไปแล้วนะ
ค่ะ
มันหัวจริงอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยทุกคนเขาว่าเขาซ้อมจนพอแล้วนะคะทาชี่จะต้องหึงแน่ๆ เพราะว่าเขารู้สึกเขาเริ่มมี skill ในการเตาะหนุ่มแล้วค่ะ ไม่น่ายาก ก็ถ้าเพื่อนคนไหนเหงานะคะ โหลดแอป Lifmatch มาเล่นด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าหายเหงามีเพื่อนให้คุยสนุกสนุกๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ ไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะ สนุกมาก เริ่มปฏิบัติการ ทำอะไรอะ เล่นเกมอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อบรรทัดครับ
อ๋อ ฮัลโหลค่ะ อายุเท่าไหร่เหรอคะ
สิบเจ็ดครับ
เราชื่อน้ำหนึ่งนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ดค่ะ เราอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อเราอยู่กรุงเทพเหมือนกันนะเรายังไม่ได้ทำ
ทำอะไร
คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน
ทำอะไร กับใคร
คุยกับเพื่อน เฮ้ย
โทษนะครับเขามีแฟนแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย พัดแกมาโยนโทรศัพท์ฉันอย่างนี้ได้ไง ฉันยังไม่ได้แมทกับใครเลยนะฉันแค่คุยกับเพื่อนผู้ชายเลยคุยไม่ได้อ่ะ
ทำไม แมทอะไร อย่าอย่าเพื่อนผู้ชายแล้วถามอายุทำไม
ฉันไม่เจอในแอปแอป Lifmatch ทำไม
ทำไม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 แล้วแล้วถูกต้องไหม
ทำไมฉันเล่นไม่ได้อ่ะ ทำไมฉันอยากคุยกับคนอื่นบ้างอ่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาอ่ะ แกไม่สนใจฉันเลยอ่ะบี้ วันวันๆแกนั่งทำอะไรตื่นมาเล่นเกมกลางวันเล่นเกมเย็นก็เล่นเกมกลางคืนก่อนนอนแกก็เล่นเกม
ฉันเล่นเกมและฉันหาเงินจากเกมได้
ไม่อ่ะทัดแกไม่มีเวลาให้ฉันฉันก็ต้องไปหาเวลากับคนอื่น
ทำไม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  ทำไมทำไมทำไม แล้วมึงถ่ายเชี่ยอะไรเนี่ย
อยากดูคนทะเลาะกัน
เออถ่ายเลยนะฉันก็มีแกแกคุยกับไอ้บรรทัดฐานนะ
ทำไมอ่ะฉันยังไม่แมทกับใครเลยแกมาปิดของฉันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมแม่ทำไมคนอื่นอีกแม่ทั้งนี้ไม่พอไงแม่ทั้งนี้ไม่พอไง ฮะ ฉันจะไปเล่น Lifmatch บ้าง
อ๋อ แกก็ไม่สนใจฉัน
เอ้าก็แกจะไปคุยกับน้องบรรทัดฐานเหรอฉันไปหาน้องเชอรี่บ้าง
น่าสนใจกันไหม
สนใจจะโหลดแอป Lifmatch นะครับทุกคน
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โหลดแล้วเร็ว
ทำไรอ่ะ พัดยา ทุกคนถ้าชิมันจะไปคุยกับใครอ่ะ มันจะไปคุยกับสาวที่ไหนอ่ะ พี่ทำอะไร
เฮ้ยเล่น Lifmatch
พี่คุยจริงเหรอ
คุยจริงดิ
พี่น้ำหนึ่งงอนเราพี่
โอ้ช่างมันมันคุยได้พี่ก็คุยได้
เฮ้ยช่างมันเนาะ
เฮ้ยเขารับแล้ว
ฮะฮะฮะไอ้หนู
ใครครับเนี่ย
หนูชื่อเจอรี่นั่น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 ใครอ่ะ
อันนี้เคยหาหมอฟันไหมครับ
อย่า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 บอกพี่ชายหนูนะหนูแอบเอาโทรศัพท์เขามาเล่น
อ่า
อะอะอะอายุเท่าไหร่มีมีแฟนยัง
มีครับมีแล้ว มีหลายคนด้วยครับ น้องจะมาเป็นอีกคนในนั้นครับ
พี่หนูหนูของหาย หนูลืมของไว้ที่พี่
ลืมอะไรครับอย่าเลยบอกว่าลืมหัวใจนะครับพวกนี้มันเก่าแล้วเปลี่ยนเถอะครับ ลืมอะไรครับลืมอะไรครับขอเขขอสัก
ลืม ลืมหัวใจไว้ที่พี่ไง
ก็พี่บอกกูเล่นแล้วไงมึงไม่เข้าใจเหรอเนี่ย
พี่พี่ไม่อยากคุยกับหนูแล้วเหรอ
โอ้ยเคยไม่ดีเลย อุ้ยโอ้ยไม่ดี
ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับแอป Lifmatch นะคะ บอกเลยว่าแอปนี้นะคะ แก้เหงาช่วงอยู่บ้านกักตัวนี้ได้ดีมาก เวลาเราเหงาๆนะคะ ไม่รู้จะคุยกับใครเนี่ยอยากคุยเป็นเพื่อนเล่นไม่ต้องไปจีบกันก็ได้นะคะ ก็นี่เลยแอป Lifmatch คุยไป ถ้าไม่ถูกใจก็แค่เลื่อนค่ะ แต่ว่าถูกใจเนี่ยแล้วอยากรู้จักต่อก็แค่กดหัวใจเลยค่ะ แค่นี้เลยนะคะ ชีวิตของเราก็จะไม่เหงาอีกต่อไปค่ะ ไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ บอกเลยว่าเลิศถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และอยากให้เขาเนี่ยมาทดสอบความหึงความหวงของทัชชี่อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะลองมาแกล้งทัชชี่อีกค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้เขินมากเลยทุกคนคุยกับใครก็ไม่รู้